ด้วยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวบอทนะผมนี่คือตัวบอทนะครับ ตัวบอทนะ ผมจะเอาตัวบอทไปแกล้งคนในโซนสไตล์นะผม ผมจะพิมพ์ว่าผมไม่ได้พิมพ์บอกผมคัดลอกมาแล้วบอกว่า เล่นด้วยนะผมเดี๋ยวดูเขา ว่าเขาจะเป็นยังไง กิจกรรมเดี๋ยวมารีวิวที่หลังงาน กันนะ ก็ไม่ค่อยตอนนี้ไม่ค่อยเล่นเกมบัสเลยนะผมก็ ไม่มีเกมอะไรให้เล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ว่าจะทำโปรแกรมอัดคลิปในคอมดีๆแท้ๆเสียงระเบิดครับ ตูมตูมเลยเสียง เสียงจุ้มเสียงแบบ เสียงแหลมมากเลยท่านผู้ชม มาแล้วคุณอดัม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาหาคนเติมเติมหน่อยแล้วกันคนนี้คนนี้เออคนนี้ คนนี้นะ วางวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะเออได้ละเล่นด้วย ดูครับไอ้พวกสัง สังคมแบบนี้เขาจะให้เราเล่นไหม ตอนเช้าก็ โดนนะครับผมโดนซ้ำศพนะครับตอนเช้านะเออ อย่างเซ็งเลยวัยรุ่น คือ ผมเซ็งอ่ะ <coughs> คนไหนวะคนไหนเอาคนไหนดี คนนี้แล้วกันนี่นี่ ดูดูวางกันเล่นด้วย เอ้า ทำไมมันไม่มา แล้วตอนนี้ก็คือโซนฟรีสไตล์บัคนะครับ นี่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 ย่อย่อย่อเขาจะให้เล่นไหม เออนี่นะสังคมเนี่ยเออสังคมชอบแอคเนี่ย ดูดูดู คนนี้คนนี้บ้างอันนี้คนเดิมนะบ้างหน่อย อ้าวเห็นอาดัมอย่างนี้อ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นว่าอาดัมเป็นคนยังไงครับ อืมเดี๋ยวคุณก็โดนสวบ กดท่าร้องไห้กันนี่นี่นี่ ใครเนี่ย พาผมซ้อมมา เออมาเรียบร้อยแล้ววันละลังอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว หาห้องใหม่ครับหาห้องใหม่ ก็ <coughs> เดี๋ยวเอาแม็กซิม ใส่เติมไปแล้วกันเข้าไปแล้วเปิดโคโน่เลย อืม โคโน่พอดี ทำทำภารกิจดีนะเนี่ย ทำภารกิจลิงนะครับตอนแรกเข้ามาแล้วก็กดวันนี้คุณก็กดคลิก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 ตรงนี้ แล้วคุณก็เรียกตัวละครไหนก็ได้คุณก็เลื่อน เรียกเลย มันติดลิ้นแบบเรียก เออเอาง่ายๆเลยฮะเอาง่ายๆก็ กดเลือกเออเลือก เข้ามาแล้วกดคำว่าลิงก์นะผมก็จะได้แบบผมเลยก็เขาจะให้คุณทำภารกิจนะครับ ถ้าใครมีโกเยอะๆก็กดยับยับเลยเดี๋ยวผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะ ผมทำจะได้โคโน่ดิเนี่ย โคโนสเฟียเนี่ย นี่เอาเอาตัวนี้ไปตัวนี้ ได้ไปขอคำว่าเล่นด้วยเล่นด้วยเขาจะให้ไหม เข้าแคนก็นี่นะ นี่แคนนะ ก็ไม่มีใครเข้าแคนหรอก เพราะว่า โดนสวดยับอยู่แล้วครับหัวหน้าแคน ผมมาเป็นคนไม่ชอบซ้ำศพเว้ยผมเตือนมาดีๆแล้วเขาก็ถามว่า ก็อยากซ้ำมาทำไมปุ๊บอ่าเรียบร้อยโดนหาเรื่องนี่มา ซ้ำศพแล้วทำไมครับ เข้าไปถามไหนฮะซ้ำศพผมทำไมครับ อยากซ้ำครับทำไม เนี่ยอ้าว ผมพูดกับคุณดีๆนะ นี่เอาสายเติมนี่นี่นี่สกายเดอร์นี่ คุณสกายเลอร์นี่เล่นด้วยเล่นด้วยหน่อย ดีดเอเคว่ะเอเค เอ เคโดเอ ปักธงปักธงเดี๋ยวลองดิ อยู่ไหนว่าธงกูลืมมา ปักธงปักธง ปักธงปักธง อ้าวคุณไม่มีปักธงเหรอเอ้ยไอ้ท่าโคคำนับเนี่ยมันเคยมีอยู่ใน TikTok ที่ประโคคำนับแล้วมันไปแกล้งไอ้ที่ท่าโคคำนับแบบเออ ไม่ใช่เล่นด้วยครับพี่ชาย นี่นี่ไงไอ้ท่าโคคำนับไอ้ที่จับไข่อ่ะ เออผมจำได้ ผมมีโคโน่นะพี่ผมมีโคโน่นะพี่ <laughs> อะไรวะอิโมจิเดี๋ยว ก็ทำอิโมจิอยู่นะ อิโมจิอ่ะเออผมเคยทำอยู่นี่ มันจะให้ทำแบบนี้ครับ แล้วก็ทำไปแบบนี้แหละ นี่ไงนี่อิโมจินะ เนี่ยไปต่อยมวยว่ะชอบต่อยมวยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เอา skill กล้ามาด้วยนะประเด็นน่ะ ดอกละยี่สิบ skill อะ skill แบบว่า skill หลบอะ เดี๋ยวโอ้ยโหดจังอะเขามีกล้า ไอ้ห้องนี้ไม่มีอะไรให้ปั่นเลย แป๊บเดียวก็เจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวผมขออีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้าย ถ้าคุณไม่ให้ผมเล่นด้วยนะ สายฟรีกับสายเติมมันเป็นอย่างนี้เลยครับสายฟรีสายเติมอ่ะเออเนาะ เราโดนอย่างนี้ กันหมดแหละเออสายฟรีเติมอ่ะ ขนาดผมแต่งตัวไปสายเติมนะเนี่ยยังไม่มีใครให้เล่นด้วยเลย สังคมอ่ะ เข้าเข้าไปดูกิวตัวผมดิ ไอที่ไอฉายาเราไอที่เขาอันแรกๆที่เขาเขียนว่าเรารัก Free Fire อ่ะ เออนั่นแหละจะมีผมจะพิมพ์ว่าไอพวกสังคมพวกซ้ำศพเออ ซ้ำปุ๊บเราไปบอกเขาดีๆเขาด่าเรานะเนี่ยสังคมพวกเนี้ย เดี๋ยวสั่ง จี เอ็ม แบนใหม่นะ แบนใหม่แบนถ้ามีระบบแบนแป้นพิมพ์ด้วยผมว่าบอก จี เอ็ม นานละ นี่นี่คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้คนนี้ เดี๋ยวหาคนก่อนนะครับหาคนก่อนนะครับนี่นี่นี่ เอาคนไหนดีนี่โอ้โหไม่เอาด้วย เล่นด้วยนายเล่นด้วยอ่ะ โอ้โหนายวิ่งหนีขนาดสายฟรียังวิ่งหนีผมอะครับ นายซ้อมอะเพื่อน เดี๋ยวเราอะเอาไปนะ ไม่มีอะไรให้ปั่นเลยครับ แปดนาทีแล้วแป๊บเดียวเนี่ย ซ้อมเหรอซ้อมเหรอเพื่อน นายซ้อมเหรอซ้อมเหรอ ตั้งเอาตั้งไม่ติดนะเนี่ยไอ้พวกเนี่ยผมเคยเป็นอะ ผมปุ่มขนาดนี้ผมเอาไว้ตั้งตั้งไอ้วอนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปใส่ยิง ยิงว่ามันตั้งติดไหม แล้วเอาปืนปืนลูกซองควางไปแล้วกัน อันนี้ที่เขาบอกไอ้ปืนใส่ไฮไลท์เนี่ย กับ กระทะทองแดงเนี่ยเอา ไอ้ไอ้บั๊กนี่ไงทุกคนน่าจะรู้ดีครับ ไอ้ที่มันเอากระทะแตงโมไปบังไอ้ตูดรถอะ เอาไว้ตูดรถอะแล้วรถมันเด้งดึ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 งอะเออ จังหวะมันได้ เราต้องหาคนกันนะ เอ้ยแหลกจังวะ เอ้ยแหลกจังอะ เอ้ยเอ้ยฟีไฟแหลกเกิน เอ้ยแหลกจังอะเอ้ยค้างค้างค้างเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้เออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เฮ้ย ทุกคนครับทำไมเมื่อกี้ของผม ทุกคนเห็นน่าจะไม่แหลกนะแต่ของผมแหลกมากเลย โหตั้งสองอันด้วยประเด็นอะ มันยังไม่คล่องมือครับประเด็น คือมันยังไม่คล่องมือเรา รอดได้ไงวะเนี่ย ของเขาดีจริงๆเนี่ยในพวกไอในโซนเนี่ยจะมีแต่พวกมาซ้อมเดิมพัน นะ ซ้อมเอาไว้ถ้าเดิมเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมฝึกสักสองนาทีแล้วนะ เดี๋ยว กิจกรรมจะมาอัปเดตทีหลังนะครับ เฮ้ยทำไมผมตั้งไกลยังอะตั้งสองอันเลยนี่หว่าลืม เอ้ยไอคนนี้น่าจะซ้อมมานะอ่า สองนาทีโอ้ยชิบหายแล้วเกิดตรงช่องล้อมท่าน <laughs> จะด้วยชิบหายแล้ว แตกหนึ่ง เออ ซ้อมซ้อมไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันสับปืนเองอ่ะท่านผู้ชม มันเป็นเยอะมากนะไอ้สับพวกไอ้สับปืนเองอย่างเงี้ย เอ้ยเอ้ยนี่มันมันจะเป็นลนเราจะลนนะครับตอนเราทำแรกๆนะ ซ้อมไปเรื่อยๆซ้อมถ้าเราซ้อมได้ที่เราก็ฝึกอ่ะ ถือว่าตึงมากตอนเนี้ย ไม่มีใครยอมใครเลยอะ หัวแตก หัวแตกแล้วน้อง ใช้บริการ Desert Eagle ไหมนะน้อง มันต้องมี step ด้วย step สับปืนอะ <laughs> เออไอ step สับปืนบางทีก็ คนนิ้วไวๆเขาจะสับเร็วมากเลยเขาจะฟับฟับ เขาเรียกว่าไอ skill เดิมพันอะ ไอผมเป็นไม่ใช่ไฮไลท์ใส่เดิมพันนะครับกับไอพวกบวกสคริปต์อย่างเงี้ย มาดิ เอาเอาลนเอาเอาอะไรเนี่ยเน็ตเน็ตผม ping อะ ท่าน ระยะนี้ทำไมผมรอดมาเนี่ย ฝึก ซ้อมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาโชว์ skill ขายซ้อมเออ เอา เอาเมื่อกี้ผมผมเอาเออเฮ้ยเฮ้ย Desert Eagle เออ ไอ้ชิบหายแล้วเกิดตามทุ่งทุ่งอะไรเนี่ย ทุ่งร้องอะไรวะเนี่ยชิบหายแล้ว อ้าวอ้าวแตกหนึ่ง อันนี้ว่าว่าจะมาแกล้งคนในโซนฟิตตายนะก็ ฝึกหน่อยแล้วกัน เอ้ยอันนี้รอดได้ไงอะ เอ้ย เอา เอา ไอ้ยทำไมผมยิงเข้าไปเยอะแล้วมันแบบว่าตายอ่ะ เอ้ยหัวหนึ่ง เอ้ย เอ้ย ไอวอทำไมผมเสียไอวอวะ เอิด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  เอิดเอาตายแล้วเหรอ เดี๋ยวพูดพูดเลยเมื่อกี้จะว่าใช้บริการดีเซิร์นไหมนะน้องตายพอดีเลย อย่างฮาไอตอนนั้นอะ ใช้บริการดีเซิร์นไหมอะ สามารถใช้บริการ Desert Eagle ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่สามารถติดตลกได้หนึ่งเอ้ยเอ้ย เนี่ย ใครซ้อมนะ มือไม่ได้ชา เล่นเกมผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับพวกมือชา พัดลม จ่อมือ ไอ้พวกเล่นเกม เอ้าไม่ทำไมเอ้ยทำไมมันตายเร็วขนาด เฮ้ย ผมคลิกครั้งเดียวมันไปตั้งซ้อนเฉย อุ้ย อุ้ย อุ้ยใช้บริการลูกเออ ไม่ใช่ว่าใช้บริการลูกสองควงไหนนะน้องแตกเลยครับ ผมน่ะผมทำคลิปประมาณนี้นะ แตกหนึ่ง เนี่ยคุณคุณจะ ไม่เข้าใจเว้ยตอนตอนที่คุณยิงยิงเม็ดเดียวอย่างเงี้ย ตั้งไอ้วอลไปอย่างไกลเลยอ่ะแล้วเอ้ย น่าจะใช้บริการกระทะแตงโมหน่อยอ่ะ เอาแค่สิบหกนาทีพอแล้วกันนะฮะ คลิกไม่ได้ เอ้ยว่าจะรีวิวกิจกรรมก็ เดี๋ยว คลิปหน้าแล้วกันนะฝึกยิงหัว โอ้ยมือตึงไปหมด เอ้ย คลิปนี้ก็ ขอจบนะครับผม ไม่ไหวแล้วปวดมือ ทีนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเด้อ